สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำ สิบหกคำถามเกี่ยวกับเพื่อนเรานะครับ ก็เนื่องจากเมื่อวานฝนตกเนาะเราก็เลยไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยครับวันนี้เราก็จะมาทำคลิปนี้ให้เพื่อนๆดูแทนนะครับ ขออภัยไว้ก่อนนะครับ เวลา ถ้ากล้องมันสั่นนะครับ เพราะว่าเราถือกล้องนะ เราไม่ได้ตั้งกล้อง เนื่องจากว่าถ้าเราตั้งกล้องนะครับ มันแสงมันจะมืดมาก ตอนนี้มันก็มืดอยู่นะครับ ไม่รู้ว่ากล้องเป็นอะไรครับ โอเคครับ ไปเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะครับ ขอดูรูปใส่ชุดนักเรียนนะครับ นี่ครับขึ้นมาให้นะ ก็ ตันนะครับ แล้วก็อ้วนครับ <laughs> ไปนะครับ สองนะครับ ชื่อแก๊งกลุ่มเพื่อนครับ เอาจริงไม่มีชื่อแก๊งนะครับ แต่ถ้าตั้งก็คงเป็นแก๊งเด็กเรียนแหละครับ เพราะว่าพวกพี่ไม่เคยเกเรครับน้องๆ คำถามที่สามนะครับ ฉายาที่เพื่อนเรียกครับ โอ้โห เยอะมากนะครับ ก็ ถ้าเอาที่แบบ เด่นๆแล้วถ้าจำได้นะครับ ก็จะเป็น ไอหัวลูกชิ้นนะครับ เพราะว่าตอนนั้นนะครับ เราตัดผมผิดนะครับ แต่เราจะไม่เปิดภาพให้ทุกคนดูนะ ถ้าเพื่อนๆในเฟซก็อาจจะเห็นนะเป็นภาพที่แบบเราตัดผมเออขึ้นมาข้างบนนะครับ นั่นแหละ แล้วเพื่อนๆตอนนั้นก็เรียกเราว่าไอหัวลูกชิ้นล้อเราว่าเป็นมะเร็งบ้างไอ้จริงนะเราไม่อยากพูดแล้วว่ามัน <laughs> เราโดนเพื่อนบูลลี่อะครับ น้องๆ น้องๆพี่โดนเพื่อนบูลลี่ครับหยอกครับ ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ เข้าใจเพราะว่าเป็นเราเราก็คง อืม โอเค ผ่านไปครับ ก็พอเพื่อน ตั้งเราว่าหัวลูกชิ้นนะครับ พอแมวเราคลอดออกมาเราก็เลยตั้งชื่อว่าลูกชิ้นเลยครับ เพราะว่าหน้ามันกลมเหมือนลูกชิ้นเลยครับ เราก็บูลลี่แมวต่อ อุ้ยแมงหวี่เยอะจัง โอเคครับ ข้อสี่นะครับ อยู่ห้องอะไร ถ้าเป็น ตั้งแต่ประถมนะครับ ตั้งแต่ปหนึ่งถึงมสี่นะครับ เราอยู่ห้องหนึ่งนะทุกคน แต่พอ ขึ้นมห้านะครับ แล้วก็มหกนะครับ อยู่ห้องสองนะครับโอเคครับ ต่อไปนะ ข้อห้านะครับ โดนครูตีเรื่องอะไรบ่อยที่สุด อืม น่าจะเป็นเรื่องลืม ลืมทำการบ้าน หรือไม่ก็ลืมเอาสมุดหนังสือมานะครับ แต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยตีนะ เขาจะหักคะแนนมากกว่า ไม่ค่อยโดนตีเท่าไหร่ ข้อหกนะครับ เคยโดน เอ๊ะ เคยแซวรุ่นพี่ผู้ชายไหม ถ้าเป็นรุ่นพี่ผู้ชาย ไม่เคยนะ แต่เคยแซว ไม่เคยแซวรุ่นที่รุ่นพี่ผู้หญิงก็ไม่เคยครับ ส่วนมากแซวรุ่นน้อง ข้อเจ็ดนะครับ เรื่องที่น่าอายที่สุด เรื่องที่น่าอายที่สุด ก็คงจะเป็นเรื่องที่เอา เราอ่ะจะแอบเอาน้ำอ่ะแก้วน้ำขึ้นห้องนะครับ เพราะว่าโรงเรียนเราไม่ให้เอาน้ำเข้าไปในห้องเรียนนะครับ ตอนกลางวัน เราก็จะแอบเอาไปกินข้างบนห้องเรียนนะครับ แล้วเราก็ถือกับเพื่อนแบบว่า แล้วเราก็พูด คำหยาบคายอะไรไม่รู้ครับกำลังขึ้นบันได เราหันไปก็คือเป็นครูครับ ครูก็แบบว่าตำหนิเราแล้วก็ เอ่อให้เราเอาน้ำนั้นไปทิ้งถังขยะแต่เราก็ไม่เข้าใจนะครับ เรา เรากินเราก็ทิ้งนะครับแต่เขาก็คงแบบว่ากลัวเรา เขาก็ร้อยพ่อพันแม่เนาะทุกคนเขาก็ไม่มีอะไรมายืนยันได้ว่าเราจะทิ้งลงถังขยะเนาะ กฎก็คือกฎนะครับ โอเค ข้อแปดนะครับรีวิว กลุ่มเพื่อนในแก๊งเหรอ ทีละคนนะครับ ก็คนแรกครับก็จะเป็นใบหลิวนะครับใบหลิวก็จะเป็น เพื่อนที่เอ่อเป็นเพื่อนที่เป็นผู้นำ <laughs> เป็นเพื่อนที่เป็นผู้นำในการให้ลอกการบ้านนะครับเป็นคนที่ เรียนเรียนเอ่อเก่งมากแล้วก็ เป็นคนที่เป็นศูนย์กลางของทุกคนแหละครับทุกคนจะรักตะหลิวมากต่อไปนะครับก็จะเป็นบีม บีมแซนนะครับก็จะเป็นคนที่เฮฮาบางทีก็เออเออบางทีก็ขึมขึมเราก็เดากับเขาไม่ได้แล้วคนนี้ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเตยนะครับเตยก็จะเป็นผู้หญิงแบบว่าเออออกห้าวๆนะครับเหมือนเป็นทอมนั่นแหละเออ ก็เป็นเพื่อนที่เป็นเหมือนเป็น call center ครับทุกชั่วโมงนะ ทุกนาทีแทบทุกนาทีนะเตยก็ต้องแบบเอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วโทรหาใครสักคน แต่เตยเป็นคนที่รับฟังเพื่อนมากๆนะครับเป็นคนที่เอ่อไงอะมีเหตุผลในระดับหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นอนุรักษ์นะครับก็คือไอนุนั่นแหละเออมันก็เป็นผู้ชายคนเดียวในกลุ่มนะก็ นิสัยออกติดๆนะครับ บางวันก็เงียบๆขรึมๆไม่คุยกับใครบางวันก็ขี้แกล้งชิบหายเลยไม่รู้ไปเอาความขี้แกล้งมาจากไหนอ่ะแล้วก็เป็นคนที่กวนตีนในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นเพื่อนที่ดีกันทุกคนเลยนะครับเอาจริงๆมันอาจจะมีเรื่องที่ทะเลาะกันบ้างนะครับแต่ สุดท้ายมันก็กลับมาคืนดีกันนะครับเพราะว่าเพื่อนกันอ่ะมันยังไงมันก็ตัดไม่ขาดหรอกใช่ไหมล่ะต่อไปนะครับ ครูคนไหนตีเจ็บที่สุด เอ่อ ส่วนมากไม่ค่อยจะโดนตีนะครับอย่างที่บอกไปก็แต่ถ้าตีเจ็บที่สุดที่เคยโดนมาก็น่าจะตอนม สี่นะครับก็คือม สี่หรือม ห้าเนี่ยแหละม สี่ดิ ก็คืออาจารย์ไพฑูรย์นะครับ ก็วันนั้นก็โดนตีก็แบบโคตรกลัวครับเขาตีแบบง้างอย่างเงี้ย เปี้ย ใครจะ แล้วแบบเข้าใจไหมครับความว่าแบบเขาจะไม่ให้กระโปรงเขาจะให้จับกระโปรงให้รีดให้รีดติดกับเอ่อก้นนะครับ เขาก็จะใช้ไม้ตี และไม้ยาวมากแข็งมากด้วยโอเค ข้อสิบนะครับคิดถึงช่วงนั้นไหม ก็เพิ่งผ่านมาแค่ไม่กี่เดือนเลยครับก็คิดถึงมากๆครับก็อยาก ยังไงอะยังสนุกกับเพื่อนได้ไม่เต็มที่เลยอะ <sighs> ก็นั่นแหละครับ ใครๆก็คิดถึงไหมเนาะข้อสิบเอ็ดนะครับเคยชอบเพื่อนไหม เยอะครับแต่เราจะไม่บอกนะข้อสิบสองครับวีรกรรมสุดแสบ น่าจะเป็นช่วงสอบนะครับ ก็สอบประมาณม หกเทอมสองเนี่ยแหละ ใช่สอบเทอมสอบปลายภาค แล้วเราก็เหมือนว่าเราไม่อยากไปเข้าแถวอะเข้าใจไหมเราก็ อยากอ่านหนังสือ อยากอยากอ่านหนังสือก่อนเข้าห้องสอบเราก็เลยนั่งรอที่หน้าห้องสอบนะ แล้วก็มีครูคนหนึ่งนะแบบว่า มาไล่ให้ไปเข้าแถวอะแต่ว่าตอนนั้นคือเขาเข้าแถวกันไปแบบ เกือบจะเสร็จแล้วอะทุกคน แล้วก็คือมาไล่ให้เราลงไปเข้าแถว เราก็อายแบบวะใครจะไปอยากไปเข้าก็เราจะอ่านหนังสือเราผิดอะไรแบบ มันเป็นช่วงสอบอะทุกคน เราอยากอ่านหนังสือสอบ เออ แต่ทำไมกูไม่อ่านตอนที่อยู่บ้านวะเออนั่นแหละ แล้วว่าทุกคนก็น่าจะเคยเป็นนะแบบ ลืมอ่านหนังสืออะอยากอ่านหนังสือหน้าห้องสอบอะ ใครๆก็ต้องเป็นปะ เออนั่นแหละ แล้วก็เราก็เลยต้อง เหมือนว่ามันเป็นชั้นสองใช่ไหมชั้นสองคือชั้นที่เราโดนไล่นะ เราก็เลยวิ่งแบบว่าทำเหมือนว่าจะลงบันไดแบบไปเข้าแถวนะครูก็ยืนมองเราแบบว่าจะลงไหมแล้วก็แบบ ตัดสินใจเลย มันจะมีทางลงกับทางขึ้นใช่ไหมเราวิ่งขึ้นบันไดไปชั้นสี่ไปเข้าห้องน้ำชั้นสี่รอจนกว่าแถวจะเลิกครับโอ้โหแล้วแบบเหงื่อแตกแล้วครู เอ่อครูประจำชั้นตอนม หกนะก็ เหมือนว่า ให้ไปสอบแต่ว่าเราทำไงได้เราอยู่ในห้องน้ำเราก็ให้แบบว่าให้เพื่อนส่งรหัสมาให้เราเราก็สอบผ่านทางนั้นเลยแบบว่าอยู่ในห้องน้ำครูก็ต้องสอบอะทุกคน แล้วคะแนนออกมาก็คือ ห่วยแตกแหละเช่นเคยภาษาอังกฤษเราไม่เรา เอาจริงเราพูดกับต่างชาติได้นะเว้ยภาษาอังกฤษเราเราพูดได้สื่อสารได้อะแต่ว่า เราไม่ถูกหลักแกรมมาแล้วเรา เราก็แบบบางทีเราก็นึกคำที่จะพูดกับเขาไม่ออกแต่เราเข้าใจที่เขาพูดนะ โอเค ต่อไปข้อที่สิบสามนะครับรีวิวโรงเรียน ก็ตอนแรกนะครับ โรงเรียนตอนเข้ามหนึ่งแรกๆก็เป็นโรงเรียนที่ร่มรื่นแล้วเราก็มองว่ามันใหญ่มากเว้ย แต่แบบพอเข้ามาปุ๊บมันดูเล็กไปทันทีใช่มันเหมือนมันเป็นอย่างนี้ทุกโรงเรียนแหละครับถ้าแบบ เราไปเรียนที่อื่นแล้วกลับมาโรงเรียนเก่าเราอะเราจะดูว่าโรงเรียนนั้นน่ะเล็กทันทีเว้ย เออแล้วโรงเรียนก็โรงเรียนปกนนะครับอุ้ย เออโรงเรียนปกนนั่นแหละเราก็อุ้ยทำไมวะ เออโรงเรียนปกนนะครับก็เป็นโรงเรียนที่ ร่มรื่นนะครับ ตอนแรกต้นไม้ก็เยอะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาตัดต้นไม้ทำไมเขาตัดต้นไม้แบบเหมือนเขากลัวขี้นกตกใส่นักเรียนเหรอเออ ก็อาจจะแบบนั้นนะครับ ต่อไปข้อที่สิบสี่นะครับเลิกเรียนแล้วไปไหนต่อ เลิกเรียนแล้วเราก็จะไปนั่ง ในโรงอาหารนะครับ หรือไม่ก็ไปนั่งกับเพื่อนๆหน้าห้องสมุดนะครับ รอรถแล้วก็กลับบ้านเลยนะครับไม่ได้ไปไหนต่อ ข้อที่สิบห้านะครับ ร้านอาหารโปรด ถ้าตอนม.ต้นนะครับ ร้านอาหารร้านอาหารโปรดก็จะเป็นราดหน้านะครับ ราดหน้าหมี่กรอบ ร้านราดหน้าหมี่กรอบ ส่วนถ้าตอนม.ปลายก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว เราก็จะชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูไม่ใส่ผักนะครับ ทุกคน ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่สิบหก ตอนนี้กับตอนนั้นจะเลือกอะไร แน่นอนครับว่าเราก็ต้องเลือกตอนนี้ใช่ไหมล่ะทุกคน แบบว่ายังไงเราก็ต้องไปต่อแล้วครับ เพราะว่าเรายังต้องไปเจอชีวิตอีกมากมายนะครับ เราก็ต้องเก็บอดีตเหล่านั้นอ่ะไว้เป็นความทรงจำที่ดีนะครับ เราไม่ต้องหวนคืนไปก็ได้นะครับ แต่ว่าให้เราเก็บไว้อะแบบว่า ว่ามันครั้งหนึ่งเราเคยแบบมีเพื่อนที่ เออ มีเพื่อนแบบอย่างนี้ มีคุณครูแบบนี้ มีโรงเรียนแบบนี้นะครับ ก็มันก็เป็นอดีตที่ดีของเรานะครับ ส่วนปัจจุบันนะครับ เราก็ต้องตั้งใจทำใน เอ่อ เรื่องในอนาคตต่อไปให้ดีที่สุดนะครับ เราจะย้อนหวนคืนอดีตมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับทุกคน โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับ สิบหก คำถามเกี่ยวกับเพื่อนนะครับ ก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ก็ถ้าเราอาจจะลงคลิปจันทร์พุธศุกร์นะทุกคน แต่ถ้าแบบวันไหนเราอยากทำคลิปเราก็จะลงทุกวันนะ โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบาย